โอ้ล่วงละเมิดทางเพศเป็นเหตุนะครับโอ้โหดานี่อัลเวสเตรียมขึ้นศาลคดีล่วงละเมิดทางเพศเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ ล่าสุดดานี่อัลเวสครับอดีตกองหลังของบาร์ซ่าแล้วก็ทีมชาติบราซิลครับจะขึ้นศาลพิจารณาคดีที่สเปนในเดือนกุมภาพันธ์นี้หลังโดนข้อหาล่วงละเมิดทางเพศนะครับ อดีตแข้งวัย สี่สิบ ปีคนนี้ต้องใช้เวลาในคุกโดยประกันตัวออกมาไม่ได้นับตั้งแต่ถูกจับกุมในเดือนมกราคมจากที่เขาโดนข้อกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศหญิงในไนท์คลับเมื่อปีที่แล้วทางด้านของแดนนี่ อัลเวสบอกว่าหญิงสาวคนนี้สมยอมนะที่จะมีเซ็กด้วยหลังจากทีแรกปฏิเสธเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวคนนี้ อัยการของสเปนครับต้องการให้อัลเวสโดนลงโทษจำคุกเป็นเวลานานถึงเก้าปีเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังขอให้มีการกักขังบริเวณเขาหลังพ้นโทษจำคุกรวมถึงการจ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรอีกนะครับ ศาลในบาซ่าตั้งข้อหากับอัลเวสแบบเป็นทางการในเดือนสิงหาคมและตัดสินใจในภายหลังว่ามีหลักฐานเพียงพอแหละต่อการพิจารณาคดีของแดเนียล อัลเวส อัลเวสเนี่ยเราต้องบอกว่าผ่านการเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้จบนะครับแล้วจะบอกว่าสัญญาของแดเนียล อัลเวสกับนาซิโอนาลสโมสรในเม็กซิโกเองก็ถูกยกเลิกทันทีเลยที่มีการจับกุมตัวเขาก็ปล่อยเลยนะครับโอ้โหนั่นเลยครับถือว่าสอบหมดอนาคตแล้วสำหรับแดเนียล อัลเวสนะครับโอ้มีคดีแบบนี้เตรียมขึ้นศาลนะครับคดีล่วงละเมิดทางเพศนะครับนั่นแหละครับมันเป็นประเด็นได้นะครับกับเด็กกับอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับโอ้โหเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆนะครับทุกอย่างสอบเป็นคดีความได้หมดนะครับเราก็ต้องมาตามสถานการณ์กันต่อว่าจะเป็นยังไงขึ้นศาลกันนะครับสำหรับดานี่อัลเวสทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของนักเตะรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม